สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ขอต้อนรับสู่ AI Signal นะครับ สวัสดีครับคุณไหม
สวัสดีครับคุณตั้ง
วันนี้เราพบกันใน episode ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม นะครับ ก็ผ่านช่วงสงกรานต์มาแล้วก็สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับคุณไหม
ครับผมสุขสันต์วันสงกรานต์ครับผม
อ่ะก็
สงกรานต์ปีนี้สนุกมากเลยครับนี่
เออ นั่นน่ะสิครับ ทำไมหยุดยาวจังจนไม่รู้ว่าเป็นวันหยุด
อืม
<laughs> มาขออัปเดตพอร์ตย้อนหลังกันนิดนึงนะครับ
<laughs> อืมเห็นช่วงก่อนสงกรานต์นะหุ้นไทยมีกระเตื้องขึ้นนะ
อ่า มีกระเตื้องมีกระเตื้อง
อ่า
เอ่อ วัน วันเมื่อวัน
ครับผม
ต้องเรียกว่าวันอะไร วันพฤหัสใช่ไหม ที่ผ่านมาเป็นวันสุดท้ายของ
ครับ
week นะครับ ซึ่ง อ่า ต้องขออภัยด้วยเราไม่รู้ <laughs> ก็เป็นว่าเดี๋ยววันอังคารเปิดมาก็มีการซื้อสองตัวนะครับ ก็คือ ไอ อาร์ พี ซี กับ ไอ วีแอล
ครับผม
นะครับ นี่นะครับ คือเขียวสัปดาห์แรกอย่างนี้นะครับ
อ่า
ก็เราก็เข้าตามไปเลยไม่เป็นไรครับผม แล้วก็ที่ยังอยู่ในพอร์ตก็จะเป็น
ครับ ได้
แบม ซี พี ออล Jazz เค ทีซี
อืม
ติดล้อพวกนี้ยังอยู่ครบนะครับ ไม่มีอะไร
ครับผมอ่าได้
พอร์ตของสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็เลยไม่ได้ซื้ออะไรนะครับ <laughs> ไม่ได้ซื้อแล้วก็ไม่ได้ขาย
ครับ
แล้วก็
อืมรอไปพรุ่งนี้อืม
หุ้นที่อยู่ในพอร์ตก็ตามที่บอกเลยครับผม
ครับ
เดี๋ยว week หน้าก็จะเป็นเช้าวันจันทร์ เช้าวันอังคารก็จะมี ไอ อาร์ พี ซี กับ ไอ วี แอล เข้ามาครับ
อืมครับผม
ก็จะเป็นเท่าไหร่นะ เจ็ดตัวนะคุณหมายนะ
อ่า
จาก จาก
ครับ
ที่ของเรามีสิบนะ ก็จะไปกลายเป็นเจ็ดตัวครับ
อ่าครับผม
ก็ไม่มีอะไรมากสัปดาห์ที่แล้ว
เพิ่มมาอีกสองอืม
ตลาดโลกความเคลื่อนไหวอะไรก็ ก็ถือว่าไม่เยอะนะคุณหมายนะ ไม่มีอะไรที่เป็นไฮไลท์เป็นพิเศษ อืม
ครับผมอ่าดูดิ
อ้าวหุ้นไทย
หุ้นไทย
เฮ้ย หุ้นไทยนี่ถ้าเข้าโมเดล เค ที นี่ week week เขียว week แรกแล้วเนี่ย อืม
อ่าฮะ
ตัว SET นะ ตัว SET
น่า
อืม
เซ็ต
ซึ่ง Market นะเปิดมาก่อนแล้วนะครับ เป็นคนละตัวกันนะ Market สีเขียวด้านล่างนี่คือ อันนี้คือเรา เรา ถ้ามีสัญญาณเข้าในตัวหุ้น เราก็ซื้อหุ้นเข้าพอร์ตนะครับ ซึ่งมันเขียวมาก่อนแล้ว
ครับผม
SET เพิ่งจะเขียวครับผม อืมอืมก็โอเคนะคุณใหม่เนี่ยเนาะ
สวยครับอันนี้
สวยนะ
อืมมาช้ากว่าคนอื่นหน่อยนะแต่ก็ยังมา
มายาวๆหน่อยนะ
มา
<laughs> โอ้โหโคตรเบื่อ
<laughs> เดี๋ยวคนอื่นเขาจะกลับทิศนะจ๊ะครับนี่
กลับทิศนะนี่ดูหุ้นอเมริกาไปแล้วเนี่ยไปแล้วจะบอก
ครับผมเอาแล้วครับผม
นี่ ครับครับนี่เป็นคาบ weekly นะครับของดาวโจนส์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แล้วก็ NASDAQ นะครับก็ดูท่าจะกลับทิศนะอืม
ครับอืม อ่ะ
ทองคำ week ที่แล้วไม่มีไม่มี new high นะครับ
ครับผม แต่พี่ยืนเนี่ยสวยครับผม
เอาให้ให้พักบ้างสิเออ
<laughs>
silver silver นี่เขาไม่ได้ new high แต่ก็เป็นรูปกราฟคล้ายๆกับทองเลยครับมาทีหลังแต่แรงกว่านะครับ โอ้ไม่ไม่ไม่ย่อลงมาตรงนี้เลยหมายที่เราคุยกันนะ
ครับ มา
เออถ้าย่อมาก็อยากเข้านะ
อ่าเดี๋ยวต้องใช้เวลาครับ
ให้เวลาเขาหน่อยนะครับ
อืม
นะทองนี่ก็จะย่อมาเส้นนี้ไหมนะเนาะ
พอกัน อืม
บี ที ซี คุณไหม
อ่ะย่อนะเริ่มย่อนะ
ครับ อืม
ยังไม่หลุดนะ
ภาพรวมของ crypto ก็ daily เป็นแดงนะครับ โอ้ไม่มีเหรียญไหนสีอื่นเลยคุณหมายแดงหมดเลย
ครับผม <laughs>
เออ
โอ้เหรียญใหญ่ขอแดงมาก่อนครับอ่า
อ่าหมดรอบแล้วมั้งเนาะ อืม
อ่ะก็รอให้หมดรอบครับ
นะ ครับก็หุ้นอเมริกา crypto นี่ดูทิศทางเดียวกันนะ น่าน่าจะหมดรอบได้นะครับ
อ่า
ในขณะที่หุ้นหุ้นจีนนี่สวยนะนี่นี่นี่ภาพ weekly นะครับ ทั้งหายนะ
อ่า
แล้วก็หุ้นไทย
ถือว่าโอเคครับผม
จะว่าไปหุ้นไทย
รอดู
นะครับก็ย่อมาย่อมานานซึมซึมซึมมานานก็ก็ฟื้นได้แล้วมั้งเนาะ
ครับผม
น่าเบื่อจังเลย
อ่ะน้ำมันน้ำมันนะคุณตั้งน้ำมันเขาเป็นไง สงคราม
นี่ครับ
น้ำมันมี แหม
weekly ยังอยู่ในโซนเขียวนะครับนี่คือ daily โอ้โหเขียวมายาวนาน อืมอืม
โอ โอเคนะครับนี่
อืมอืมอืม ก็ ตลาดโลกเราก็ไม่มีอะไรมากนะครับ จะกลับทิศกลับทางกันได้ไหมอืม อืมอืม นะ
ครับผม
นี่คือ dollar index นะครับ
ได้เด็กก็ ยังไม่กลับลงมาเลยนะครับ
แข็ง แข็งอืม อืม
อืมแข็งจริงครับ
อืมอืม โอเคงั้นพวกเราก็สัปดาห์นี้ก็อัปเดตกันสั้นๆแค่นี้แล้วกันนะครับ เพื่อนๆที่สนใจตัว
อ่าได้ครับ
ข่าวสารจาก เค ที นะครับตอนนี้อยู่ในตลาดเต็มตัว เจ็ดจากสิบ
ครับ
เจ็ดตัวจากสิบตัวแล้วนะครับ
อืม
ก็ยังมีที่ว่างอีกนิดหน่อยนะครับก็เรียนเชิญที่ คิว อาร์ ตัวนี้ได้เลยนะครับ
อ่าได้ครับผม
โอเคงั้นสัปดาห์นี้พวกเรามีเท่านี้นะครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
โอเคครับผมครับสวัสดีครับ
ครับ